เดี๋ยวจะมีขบวนแห่ก็จะมีรำวงประมาณน่าประมาณได้แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เพราะผมคำนวณแล้วเพราะงานนี้ไม่มีไฟขาว
7 มีนาคม 2568
ไม่มีไฟขาวอะไรทางเลยไม่มีใครแสงสว่าง คณะอะไรเอ่ย ครบมาครบยัง ครบไหมคือครบแจ้งชื่ออันนี้ได้ถ่ายรูป มากี่คน เพชรน้องใหม่18อ่ะแล้ว อันนั้นเพชรน้องใหม่18ขอได้ก่อนเลยเพชรน้องใหม่ อยากคอยไหม คุณขาจรคุณธนานะครับคุณลุงละวันก็
มองกล้องนะครับ1 2 3หน้าย่อครับย่อ ข้างหลังไม่ต้องนะครับ หน้าย่อครับ มองกล้องครับสวยครับเรียบร้อยครับ
สามใบเถาก่อนแล้วก็เพชรน้องใหม่
สามใบเถานะครับขอไป คนที่หนึ่งตรงนี้ครับ
สามใบเถาก่อนเดี๋ยวค่อยเพชรน้องใหม่
ได้หมดเลยครับมาได้หมดเลย1 2 3 4 5 6 7นะครับ ที่เหลือซ้อนหลังนะครับ
หลังเก้าหน้าหกก็ง่ายดีหลังเก้าหน้าหกมาสองแถว อ่ะ
เรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง ไปหาที่นั่งตามชอบได้แล้วลง
เต่าครับสองแถวได้ไหมอันนี้แถว
14ต้องเช็คให้ดี14ดิ ครบไหมนับไปดีดิ
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่า15
เมื่อกี้คนแน่
มา14
14นะ คือบางทีมาด้วยกันนะจำผิด ฝันใจบุษรา บุรพาอ๋ออยู่ในเพจช่างยอดแต่ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอ สีเหลือง